สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Trick and Teach รายการสอนภาษาอังกฤษที่จะนำเอาทริคเล็กๆ มาทีให้กับน้องๆ กันแบบง่ายๆ โดยมีสถานการณ์ตัวอย่าง และมีป้าอูจากสถาบัน aplusintered มาคอยคำแนะนำกันครับ และสำหรับตัวละครของเราในวันนี้ก็คือ น้องรอยไหมและน้องโทรทัศน์นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย วันนี้เสนอตอน Fit ตอน Fit เรามาดูกันนะครับว่าน้องรอยไหมสามารถสร้างสรรค์อะไรได้ภายใน 10.1 วินาที ลองดูค่ะ ช่วง festive นี้อยากจะไปดูดไขมันที่เกาหลีอะค่ะ แบบ พอดีช่วงนี้ชุดเก่งของไหมเริ่มที่จะฟิตแล้วอะค่ะ ฮัลโหล อุ๊ย สวัสดีค่ะป้าอู๊ดตกใจหมดเลยค่ะ สวัสดีจ้า เมื่อกี้เนี่ยป้าอู๊ดได้ยินน้องรอยไหมบ่นเหรอคะ ว่าชุดของน้องรอยไหมเนี่ยมันฟิตอะค่ะ แต่ถ้าชุดน้องรอยไหมฟิตแล้วเนี่ยป้าอู๊ดไม่เข้าใจนะคะ ว่าจะลดหุ่นไปอีกทำไม น้องรอยไหมคะคำว่า fit น่ะให้ความหมายในเชิง positive นะคะ ถ้าเป็น verb เนี่ยจะแปลว่าพอเหมาะพอดีนะคะ ถ้าทำหน้าที่เป็น adjective จะแปลว่าเหมาะหรือเข้ารูปจ้ะ สุดท้ายถ้าเป็น noun มันจะแปลว่าสุขภาพดีจ้ะ ถ้าน้องรอยไหมจะบอกว่าชุดคับ หรือเข้ารูปเกินไปป้าอู๊ดขอแนะนำให้น้องรอยไหมใช้คำว่า tight แทนนะคะ เฮ้ยได้แล้วแบบขอบคุณมากนะคะป้าอู๊ดหนูจะได้ไม่ต้องไปปล่อยโป๊ะต่อหน้าเหล่าโอปป้าที่เกาหลีแล้วค่ะ ถ้าเรารักษาสุขภาพให้ดีนะลูก เสื้อผ้าก็จะฟิตพอดีกับเราค่ะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปเกาหลีแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับน้องๆ เอาเป็นว่าเราไปทบทวนความรู้ที่ได้ในวันนี้อีกครั้งนะครับ ข้อที่ 1 fit ให้ความหมายในเชิง positive ถ้าเป็น verb จะแปลว่าพอเหมาะหรือพอดี 2. Fit ถ้าทำหน้าที่เป็น adjective จะแปลว่าเหมาะหรือเข้ารูป 3. Fit ถ้าเป็น noun แปลว่าสุขภาพดี 4. แต่ถ้าจะบอกว่าชุดคับหรือเข้ารูปเกินไป ต้องใช้คำว่า tight นะครับ หวังว่าน้องๆจะนำไปใช้ได้ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันเรามาดูกันครับ ว่าน้องโทรทัศน์จะสร้างสรรค์อะไรได้ภายใน 10.1 วินาที เอ้ยขี้เกียจละไม่เอาหรอกบาย